ก็มีแต่เพื่อนร่วมงานไม่ดี
ได้ได้ได้ ก็ขออนุญาตลงไปเวียนทานหน่อยนะโซเชียล
ค่ะโอเคเลย
ปวดปวดตรงไหนอะปวดตรงไหนอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะเดินเดินเดินดูสินี่ก่อนทำพิธีเนาะอ่ะเดินมันเดินมานี่เดินมานี่
ค่ะ มานี่
มันปวดเหรอมันเป็นไรฮะ
ไม่ค่อยดีอยู่ๆมันก็ล้มมันก็แบบเข้าโรงพยาบาลเข้าเฝือกอ่อน
อ่ะเดินถอยหลังไปเดินถอยหลัง ไปไปเดินไปตั้งแต่หน้าไปชิดกำแพงเลยฮะพี่ชิดกำแพงเลย เออเดินมาค่อยๆเดินมานะผมจะดูขาหน่อย
ๆขาสูงต่ำไม่ค่อยเท่ากัน
ขาขวาใช่ไหม
ใช่สูงต่ำเขาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
เออขาสูงต่ำตั้งแต่เกิดแต่ว่าเจ็บเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเอามาพึกษ์
เอามาพึก
อ๋อเอามาพึกครึ่งซีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สี่
มือก็จะกำอย่างนี้
ไม่ค่อยอ่อนแรง เวลาเดินอยู่ๆล้มไม่มีสาเหตุก็ต้องเข้าเฝือกโรงพยาบาล
ก็ไปทำบุญอย่างที่ผมบอกอ่ะวัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์ให้เขาเรียกอสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ค่ะ
อสารอสุรกายงูเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดกี่บาทก็ได้นะตู้ชำระหนี้สงฆ์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้เรื่อยๆ
อสุรกาย
นะอ่ะเดี๋ยวผมจะผมบอกเล่าเขาแล้วเดี๋ยวผมจะทุบหน่อยนะ
ค่ะ
อ่ะก้มก้มหน่อยนะพี่ ก้มก้มก้มลง ก้ม เดี๋ยวจะทุบจุดนี้หน่อยเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตทุบจุดนี้นะ เนี่ยอ่ะ ทุบจุดนี้เนาะไม่อันตราย
ค่ะ ค่ะ
จะเสกทั้งตัวเลยเนาะ
ค่ะเสร็จทั้งตัว
ก้มหน่อยเนาะ
ก้มลง
ก้มลง อ่ะลองเดินดู เดินเลยเดินไกลนะแล้วเดินกลับมาหาผมนะเดินตัวตรง
ไปไหนไหน ค่อยๆเดิน
ตัวตรง อ่ะเดินไปเลย เดินปกติ อ่าโอเค
ค่อยๆค่อยๆคลายก่อน
ให้ให้ให้ ให้คลายก่อนให้คลายก่อน
คลายก่อน
โอเคนะ
ค่อยๆ
อ้าวได้แล้วเรียบร้อย เดินดีเดินก้าวยาวก้าวยาวให้ผมดู ยาว นี่ เห็นไหมที่มาเดินดูนี่มาดูขานั่นน่ะ ขาเขาตรงแล้วนั่นน่ะ อ่ะเดินกลับมา เดินกลับมาก้าวยาว ก้าวยาว ก้าวยาวนะ เดินเดินเนี่ยพี่ต้องเดินไปตรงนู้นเดินตรงเดินตรงแล้วเดินกลับอ่ะเดินตรงเลยดูขาอย่างเดียวนะ เนี่ยพี่ดูขาให้ตรงนะ นะ
ตรงแล้ว
ขาตรงแล้ว กัน
ค่ะ
อ่ะเดินมา ทำจริงนะเอาขาก่อน จะทำขาก่อนเห็นไหม
ขาตรงแล้ว
เนี่ยขาตรงแล้วนะอ่ะทีนี้ที่เดินแนวนี้แนวตรงแนวตรง เดินตรงแล้วก็เดินกลับเดินไปก้าวยาวแล้วก็เดินกลับมาอ่ะทีนี้พี่มาดู เป็นไง เห็นไหม
ค่ะ
เขาเดินตรงเลยในตามล็อกนี้เห็นไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วพี่ดูขาเขา นะ
ถ้าถ้าไม่งั้นถ้าสูงกลับมันจะแบบพลิกตลอดอะไร
อ่าเขาจะเขาจะเป๋ข้างนึงเนี่ยตอนนี้เขาไม่เป๋แล้ว
ใช่ใช่ใช่เออตอนนี้ตรงแล้ว
อ่าโอเคไหมเดินดีขึ้นไหมไม่เป๋แล้วนะของพี่อ่ะแต่พี่ดูเดินปกติแล้วนะเดินตรงเอาตรงอีกที ตรงอีกทีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ่าเออเดินตรงแล้วไม่เป๋แล้ว
นะพี่ดูดิ
ค่ะ
แจ๋วเลยอ่ะพี่มองดูดิอ่ะเนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหม
ค่ะ
ตรงเลยไหมแล้วมือพี่ก็ลงมาแล้วใช่ไหม โอเคขา happy นะ
อ่า
โอเคไม่เจ็บแล้วนะตอนนี้เพราะว่ามันแค่ทุบมันก็เดี๋ยวพอคลายมันก็โล่งแล้วจริงไหมอันนี้ไม่เจ็บแล้วถูกต้องไหมเอามือต่อ
เขาไม่กล้า
ยังไม่ได้ทำอะไรใจเย็นๆมันใจเย็นๆไม่ได้ทำจะดูเฉยๆว่ามันต้องทำจุดไหน
เขาไม่ทำ ไม่ทำเขาไม่ทำ
นี่เป็นแต่กำเนิดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อัมพฤกษ์
ไม่ใช่กล้ามเนื้ออ่อนอ่อนแรงขึ้น
เออเอออัมพฤกษ์คืนได้
เอามาพึกมากี่ปีแล้ว
อ่า
โอ้ยหลายปีแล้ว
โอเค
ยี่สิบปีถึงไหม
อืม
เห็นไหม
อ่า
เอามาพึกยี่สิบปีขาก็หายแล้วเห็นไหมทำแป๊บเดียวทีนี้ทำมือตรงนี้มือหน่อย
อ่า นั่งก็ได้
มือ อ๋อมือนี่
กลัว
ต้องทำตรงนี้ถึงจะหาย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
กลัว
ไม่กลัวอะไรนะทุบเบาๆเนี่ยมันจะกลัวทำไม
ไม่ต้องกลัวให้อาจารย์รักษาให้
เอาลืมตา ลืมตา
ลืมตาไม่ต้องกลัว
ไหมไม่เจ็บตรงไหนล่ะ ไม่เจ็บพวกนี้จะไม่อันตราย
เขา กลัว
เราแค่เคาะให้ให้ให้เส้นที่กระดูกอ่ะเขาทับกันอ่ะ
อ่าอ่า
ออกมาเฉยๆเพราะมันทับอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
พี่ยังนวดเลย
โอ้นวดยังเจ็บกว่าอีก
อันนี้เขานวดไม่ได้เขานวดแล้วเดี๋ยวเป็นนั่นไม่ได้เพราะว่าเป็น
เออ เนี่ยไหมเราเคาะเบาๆ
ไอ้ กล้ามแรงออกกล้ามอะไรกล้ามเนื้ออ่อนแรงมือเขาจะไม่มีแรง
เอ้าหายแล้วเนี่ยมืออะไรเนี่ยเห็นไหมไม่เจ็บหรอก
มือเขาจะไม่มีแรง
อ่ะ
มือเขาจะไม่มีแรง
อ่ะแบ เนี่ยแบเห็นไหมทำไม่เจ็บเนี่ย อ่ะมือลง เดินไป เดินไปเอาเวียงขึ้นเลยเอาเวียงมือ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นี่เห็นไหม
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เวียงเลย เห็นไหมตัวขาก็ตรงเห็นไหมพี่
เออขาตรงแล้ว
ขาก็ตรงเห็นไหม
ขาไม่พลิกแล้ว
เนี่ยมือยกสูงได้เลยเห็นไหม
อืม อ่าให้อาจารย์ช่วยรักษา
มือก็ไม่หงิกแล้วนะไม่หงิกแล้วนะ
เออ
มือไม่หงิกแล้วนะเออเอามือต้องเอาวางข้างเลยเห็นไหมเห็นไหมมือออกแล้ว
อ่า
มือออกแล้วนะเห็นไหมไม่หงิกไม่หงิกอย่างนี้แล้วตอนแรกหงิกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พับอันนี้ข้างหนึ่งนี่พับที่ไหนล่ะไม่พับแล้ว อ้าวชูยกขึ้นยกลงอ่ามีแรงเยอะไหมพี่ อ่ามือเขากลางเลยนะเห็นไหมมือเขากลางแล้วนะ
อ่าไปแล้ว อ่าได้แล้วนะ
อ่าได้แล้วจบแล้ว
ข้าวบำบัดได้เขาทำ
นะเขาทำแม่บ้านอยู่ที่คอนโดอยู่ทำความสะอาดอยู่ๆก็พลิกตอนนั้นก็เข้าเฝือก
โอเค happy แล้วนะ
ใช่
มือก็มือก็โล่งขาก็ตรง หายอัมพฤกษ์แล้วปกติแล้ว โชคดีนะช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะจ้ะ